ครับเซ็นทรัลอีสต์วิล
ครับ
เป็นไงฮะตอบโจทย์การไลฟ์สไตล์ของเรายังไง
มันมีหลายอย่างให้ทำอะครับคือกิจกรรมเยอะมากคือ มีตั้งแต่ออกกำลังกายยันแบบโอ้โฮมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นมีทั้งมีแบบลานจักรยานอะไรอย่างงี้เลยอะคือมันก็เออก็ใหญ่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
กิจกรรมไหนบ้าง
ก็มีลานจัดอิเวนต์เยอะครับจริงๆพวกเราก็น่าจะชอบกันมีงานทำเยอะขึ้น
อยากจะเข้าไปอยู่ในส่วนบริหารบ้างหรือยัง
อะไรนะครับ
อยากจะเข้าไปอยู่ในส่วนบริหารบ้างหรือยัง
ยังครับแต่ก็มีคุยไว้คร่าวๆดูบ้างครับอย่างโปรเจกต์นี้ก็เคยได้ยินมาก่อนอยู่แล้วได้ศึกษาข้อมูลล่วงหน้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะรู้ก่อนหลายๆในหลายๆโปรเจกต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยเริ่มพอเรียนจบแล้วแหละมันต้องเริ่มแบบ ศึกษาเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผู้ใหญ่มีแบบเร่งอยากให้เข้าไปช่วยงานอะไรอย่างงี้
ไม่มีเลยครับเพราะว่ายังอายุน้อยด้วยแหละเดี๋ยวสมมุติว่าทำโปรเจกต์ใหญ่แล้วตัดสินใจผิดเงินหายหมดซวยตายเลยครับ
เรียนรู้
เรียนรู้งาน
ก็เริ่มครับเริ่มทำงานของตัวเองเริ่มเปิดบริษัทของตัวเองด้วยเริ่มแบบลงทุนนู่นนี่เองแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทำเยอะครับมีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ทำอาหารครับใช่ซึ่งเสื้อผ้าทำกับเพื่อนที่เป็นดีไซเนอร์อยู่แล้วด้วยผม
หลายคนก็คิดว่าพี่จะต้องมาสืบทอดกิจการของทางครอบครัวมาดูแลเซ็นทรัลแต่ละสาขา
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงเพราะญาติๆก็มีเยอะอาจจะส่งคนนู้นคนนี้ไปทำแทนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันใช่
เราชอบเราอยากจะ
เออถามตัวเรา
อะไรนะครับ
เขาวางแผนอะไรไว้
เขายังไม่ได้วางแผนครับจริงๆเขาให้เราเลือกเองแหละว่าอยากทำอะไรคือแบบไม่ได้บังคับว่าต้องทำเพราะถ้าเราไม่อยากทำแล้วทำไปก็ไม่หนุกอะทำไปแล้วออกมาไม่ดีอย่างเงี้ย
เรา
ยังครับโอ้โฮ22เองอะคือมันยังเด็กเกินไปที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมคงต้องใช้ เวลาอีกเยอะคือก็คงต้องไปเรียนต่ออีกสักพักหนึ่งเลยเหมือนกัน
เรามีแผนๆไว้เราอยากบริหารส่วนไหนของกิจการไหม
จริงๆแล้วผม ชอบ part ที่เป็นพวกแฟชั่นของที่บ้านครับผมใช่ มันก็ดูสนุกๆดีอะไรอย่างเงี้ย
เรามีวางแผนเรื่องระยะเวลาไหมครับว่าต้องกำหนดกี่ปีถึงจะเข้าไปจับแบบเต็มตัวอย่างเงี้ย
ไม่กำหนดหรอกครับมันกำหนดไปก็ทำไม่ได้อะสมมุติว่าผมพูดว่าแบบ10ปีจะทำมันอาจจะแบบไม่จริงไงขี้เกียจกำหนด ใช่ รอพ่อบังคับก่อน
แล้วก็
รอพ่อบอกว่าแก่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่อยทำ
อย่างนี้เราต้องวางแผนเรื่อง
ยัง
การจะต้องไปเรียนต่อเพื่อจะมาบริหารไหมล่ะพี่
มันยังไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้หรอกครับมันผมว่าน่าจะสักแบบ3ปีอะไรอย่างเงี้ยครับกว่าจะแบบเริ่มเพราะว่ามันต้องทำหลายอย่างยังมีละครที่ต้องถ่ายยังมีสอบที่ก็ยังไม่ได้สอบเลยอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างเรื่องเรียนต่อนี่คือตั้งใจว่าจะไปแน่ๆใช่ไหม
ใช่ครับตั้งใจไว้เรียบร้อยแล้วครับเลือกแล้วด้วย
3 ปี
น่าจะเลือกอเมริกาครับเรียนด้านบริหาร บันเทิงครับ เป็นใช่ก็เป็นพวกแบบพัฒนาอุตสาหกรรมบันเทิง
แพลนจะต้องไปเรียนกี่ปีครับสาขานี้
2 ปีครับปกติ
ปี
ใช่
แสดงว่าเราก็จะมุ่งทางบันเทิงนี้
เออ
มัน
ก็บริหารแล้วก็บันเทิง
มีความเป็นไปได้อะคือนักแสดงประเทศเราคือเราเห็นแบบงานโฆษณาประเทศเราได้รางวัลในต่างประเทศเยอะเรามีหนังที่เคยเข้าชิงคาน เรารู้สึกว่ามันมีความสามารถที่จะไปได้คือดูอย่างประเทศเกาหลีเขาสามารถทำได้คือจริงๆ potential คนไทยมันไม่ได้ด้อยไปกว่าใครอะเรารู้สึกว่าแบบมันแค่ เหลือแค่รอเวลาแค่นั้นเอง
แสดงว่าลึกๆเราอยากทำเบื้องหลัง
ไม่ได้เชิงเบื้องหลังหรอกครับคืออยากแบบช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมเราให้มันไปถึงระดับโลก
ค่ะเรื่องที่เราเซ็นสัญญากับช่อง3ไปเนี่ยผลงานกับช่อง3จะมีอะไรให้เห็นบ้าง
ถ่ายอยู่แล้วฮะถ่ายมาตั้งแต่ต้นปีแล้วครับคิดว่าน่าจะได้ดูกันปีหน้าแรงตะวันฮะก็
แต่มันมี
เล่นกับออมสุชาครับผม
แต่มีคนก็บอกว่าตั้งแต่มาตอนช่องสามแบบงานเราจะเงียบอะไรอย่างงี้ไป
เอองานเราน้อยลง
กระแสจะ drop ลง
เพราะว่าจริงๆมันอยู่ในกองถ่ายแหละฮะคือละครมันใช้เวลาถ่ายค่อนข้างนานคือเราก็อยู่กับกองถ่ายมันก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่ใช่คือเวลาไม่ตรงกันด้วยฮะซะเป็นส่วนใหญ่คืออย่างวันนี้ถือว่าโชคดีมากที่แบบดันเป็นวันแบบต้นสัปดาห์
อย่างในเน็ตค่อนข้างจะเมาส์แดงเหมือนเห็นภาพว่าเอ้ยตัดสินใจผิดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ตัดสินใจผิดหรอกครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการ ตัดสินใจใน part อาชีพผมที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นคือผมได้รู้จักกับนักแสดงเยอะขึ้นผมได้เรียนรู้การทำงานที่มันแปลกไปซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมาก
เราซีเรียสไหมคะกับบทเท้าทองหรืออะไรเงี้ยพอแบบย้ายช่อง
เป็นนักแสดงครับไม่ได้เป็นเกิดมาเป็นพระเอกฮะคืออาชีพเราคือแสดงแหละเราถ้าบทมัน happy ที่จะแสดงมันก็แสดงอะคือ actor กับ star มันต่างกันนะใช่
เป็นเพราะหลังๆนี้เราไม่ค่อยออกงานอีเวนต์อะไรคนเลยมองว่ากระแสเราหายไปพอสมควรนะพี่เสียดายไหม
ไม่เสียดายหรอกฮะคือมันก็เป็นงานที่เราต้องทำอะหน้าที่เราสำคัญที่สุดคือการไปแสดงอะฮะถ้าเราไม่แสดงมันไม่มีประโยชน์อะเรา ก็ไปเป็นเซเลบธรรมดาดีกว่า
เออ
เพราะฉะนั้น
อันนี้คือเราตั้งใจจะให้ทีละเรื่องหรือว่ายังไงคะ
ก็ค่อยๆดูไปฮะคือทำทีละเรื่องมันดีกว่าอยู่แล้วแหละเพราะมันมีเวลาแบบมานั่งแบบ เตรียมตัวเยอะมีเวลาพักเพื่อไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเยอะสุดมันก็เป็นสิ่งที่ดี
อย่างงานหนังมีติดต่อมาบ้างไหมครับปีนี้
งานหนังมีติดต่อมาบ้างไหมเคยมีการคุยไว้ครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะออกมาในช่วงไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เราก็ถ่ายละครมันก็ค่อนข้างเต็มที่ไปแล้วแน่นมากอะไรเงี้ย
เออเหมือนไม่มีเวลาไปแทรกหนังอะไรอย่างงี้เลยนะคะ
ไม่อยากรับงานซ้อนกันด้วยแหละครับรู้สึกว่ามันแบบแบ่ง ความรู้สึกเราไปอะคือเหมือนแบบเราแทนที่เราจะแบบ
อืม
enjoy กับสิ่งนี้เต็มๆเราต้องมาแบ่งความรู้สึกแล้วเรากลัวแบบเฮ้ยเราจะทำมันได้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ยด้วยสภาพร่างกายด้วยทุกอย่าง
อาจจะต้องเสร็จละครก่อนแล้วก็เผื่อหนังอาจจะได้
ใช่ เราก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ
งานเพลงก็ไม่ทิ้งเนาะ
งานเพลงก็ยังทำอยู่ครับในวันธรรมดานี่แหละครับผมถึงไม่ค่อยไปไหนเพราะอยู่บ้านทำงาน
เออ อะฮะ เออ นะครับ
ก็ตอนนี้สร้างสตูดิโอกันอยู่ครับ
อืม
ก็ค่อนข้างวุ่นมากดูก่อสร้างกันอะไรอย่างเงี้ยดูแบบกันเยอะ
ทุ่มงบไปเยอะไหมสตูดิโอนี้
ก็ผมคิดว่าน่าจะสัก4-5 ล้านนะครับ
เยอะเหมือนกันอันนี้เป็น
อันนี้เป็นส่วน
ครบวงจรเลย
ไม่ครบวงจรฮะคือผมยังทำเป็นขนาดไม่ใหญ่มากครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าทำขนาดใหญ่มันอาจจบที่แบบ30-40 ล้านซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมานั่งลงทุนอะไรแบบเนี้ย
เริ่มเล็กๆกันไปก่อนเลย
ใช่ค่อยๆพัฒนากันนะครับ
อันนี้มีหุ้นกับใคร
ก็มีทำกับเพื่อนครับแต่ว่าเมนหลักแล้วเป็นตัวเองฮะเพราะว่าอยากทำที่ทำงานให้ตัวเองแบบเป็นจริงเป็นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ